ตอนนะครับ แล้วก็ผู้จัดการฝึกอบรมนะครับ แล้วก็
ในนามหัวหน้าคณะทำงานของส่วน
ได้อย่างบรรลุเป้าหมายและมีประสิทธิภาพครับ แต่ก็ก็ไม่ค่อยเคยเจอนะส่วนมากเขาจะปิด
แสดงว่าแสดงว่าไปด้วยกัน
ที่สาม
ลองแซมบอร์ดใช้สามคน
กระบวนการนี้ไปเข้าต่อกับระบบต่างๆ
พอพี่พี่ลองเฉยๆนะ
วนที่กี่กี่รอบ เพราะอะไรที่วนสามรอบ คุณตั๊กเลยนะครับตั๊กอยู่ไหน โอเคนะครับเดี๋ยวคุณตั๊กครับอ่าสองสปอร์จะใช้เปบ้าน
บอกว่าลูก
ตัวนี้วางเอาเกี่ยวหัวกับ เดินแล้วเดี๋ยวเราลง โอเคค่อยถอย
กับเบรกเบรก
ศูนย์ คุณคนนู้น
ตั้งกล้องวิดีโอ บกชปหนึ่ง ปป
ถ้าชุดมาแล้วก็ถือว่าหมด
เดี๋ยวลองตั้งดูนะว่าไหล
ครับหยุดก่อนครับหยุดก่อน
<laughs>
หยุดก่อน
ปปหนึ่งปฏิบัติภารกิจตามปลอดภัยดีครับ
ท่องเที่ยวให้สุขใจ ความปลอดภัยให้เราดูแล